ถ้าเป็นวัฒนธรรมเก่าๆที่ว่าบ้านที่เป็นเก่าๆเลยก็คือส่วนมากจะทำจากหลังคาจากหรือหลังคาหญ้าคา พื้นบ้านเป็นฝ้า เป็นฟากที่ว่าใช้ไม้ไผ่มาสับสับสับแล้วก็ใช้ปูข้างๆก็จะเป็นเหมือนกันครับ
พี่ขวัญคนท้องถิ่นเดี๋ยววันหลังพาไป
ใช่ได้ครับเดี๋ยว
ได้เนาะ
ถ้าอยากจะดูอยากจะ ว่าประเพณีของชาวกะเหรี่ยงหรือชาวไทยภูเขาเราใช้ชีวิตแบบไหนนะครับติดตามช่อง
โดโดพาเที่ยว
โดโด้พาเที่ยวได้นะครับผม
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เดี๋ยวจะพาไปลุย อันนี้ดูในครัวกันเยอะแล้วไปลุยวัฒนธรรมของ คนพื้นถิ่นที่นี่มั่งเนาะพี่เป้เนาะ
ใช่ครับ
พี่เป้
ใช่พี่
<laughs>
ใช่อาจารย์เดี๋ยวถ้าไง นี่ครับผู้
พี่เป้ไม่ว่าง
ครับผมเพราะผม
เพราะวันนี้แขกเข้าเยอะ
ใช่ครับ
ก็เลยชวนน้องขวัญ
ใช่น้องฝันนี่ครับ
เนาะ
ครับ
น้องขวัญเดี๋ยวน้องขวัญจะพาผมไปไหนอะ
ไป วัดบ้านบ่อหวีครับผมวันนี้เขาซึ่งมีการทอดกฐินกันนะครับ
ฮะ มีการทอดกฐินกัน
ครับ ครับ
เป็นกฐินของคน ทาง ชาวกะเหรี่ยงว่างั้นเถอะ
ใช่ครับก็จะเป็นชาของชาวเลียงคนพื้นเพลงแล้วก็
ใช่ไหมฮะ ครับ
จะเป็นคนด้านนอกนะครับเข้ามาช่วยก็คือเป็น กฐินสามัคคีครับผมก็คือรวมกันเข้ามาครับ
กฐินสามัคคี ของวั
ใช่ครับของวัดบ่อหวี
ดบ่อหวีบ้านบ่อหวี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีชนเผ่าใส่ชุดกะเหรี่ยงชุดอะไรสวยงามอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีครับใช่ครับ
แล้วในพิธีการจะเป็นยังไงฮะเหมือนแตกต่างกันยังไง
ก็ตอนนี้นะครับนะเขา
ฮะ
น่าจะมีการแห่พุ่มพระป่ากันเข้าไปข้างในแล้วนะครับแล้วก็มีการเลี้ยง
ครับ
จัดโต๊ะเลี้ยงของชาวบ้านทั่วๆไปแล้วก็คือเอามารวมกันเลี้ยงแขกที่มานะครับแล้วก็จะมีการ คือเป็นลำของท้องถิ่นนะครับคือเขาเรียกลำกะเหรี่ยงครับผมเป็นประเพณีพื้นบ้านครับผม
น่าสนใจนะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะลำซะเราไม่ได้ดู
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยว
ได้
เนาะ
ขอจะเดี๋ยวเชิญให
ฝากฝังเนาะฝากฝัง
้คุณฝันพาอาจารย์นะครับไป
นี่คุณขวัญและนี่คือน้อง
อ่า
โบ๊ทครับ
โบ๊ท
ครับผม
เดี๋ยวจะเป็นคนพาพวกเรา ไปวัดบ้านบ่อหวีไปดูประเพณีทอด
ครับ
กฐิน
ครับ
ของชาวพื้นบ้านชาวกะเหรี่ยงอะเนาะไปดูวัฒนธรรมกันครับ
ครับ แต่ผมไม่ได้ไปนะผมติดธุระต้องทำงานเดี๋ยวครับผม
เชิญพี่เป้เข้าครัวไปครับเชิญพี่เป้เข้าครัวไปครับไปเอาไปงั้นเราขึ้นรถกันครับขึ้นรถกันขึ้นรถกัน
ครับผมขอบคุณครับ ฝันฝากอาจารย์ด้วยนะ
เชิญครับเชิญครับ
ได้ครับ
ครับ
เชิญครับขึ้นรถกันครับเชิญเลยครับเชิญเลย ไปพี่ขวัญนำทางผมนะ
ได้ครับผม
ไปอีกประมาณกี่กิโลฮะเนี่ยจาก
จากนี้ไปนะครับประมาณ5-6
ช่อ
กิโลครับ
5-6 กิโลจะไปถึง วัด
ใช่
บ้านบ่อหวี
ใช่ครับบ้านบ่อหวี
นะครับ เพื่อนๆไปกันครับ วันนี้ธรรมชาติสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 10:30ยังไม่เห็นแดด <laughs> 10:30ยังไม่เห็นแดดเลยครับ บรรยากาศดีผมก็เลยเปิดกล้องให้เพื่อนเห็นข้างหน้าเรา นี่เทือกเขาตะนาวศรีไหมฮะคุณ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะคุณขวัญ
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
หลังเขาที่เห็นข้างหน้านั้นก็เป็นพม่าแล้วเนาะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปก็จะมีเป็น เป็นภูเขาตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตกเก้าโจนครับที่เขาที่เราเห็นลูกแรกครับผมแล้วก็จะขึ้นไปก็จะ
เออ
ไปเรื่อยๆก็คือน่าจะมา 3 ถึง
ครับ
4ลูกเขา หลังลูกเขาสูงนะครับที่เป็นฝั่งพม่าฝั่ง
อืม เราเรียกว่าเป็นเทือกเขา
ใช่ครับ
เทือกเขาตะนาวศรีอาจจะ
ใช่ครับ
ซ้อนกันไปซ้อนกันมาเป็นเทือกเขา
ใช่ครับ
ซึ่งเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกเก้าโจนใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย
ใช่ครับ
อ๋อที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยผาก
ใช่ครับบ้านห้วยผากครับ
วันนี้สงสัยจะไม่เห็นแดดแหละเขาบอกว่า ผมมาแล้วเอาฝนมาด้วย2-3 วันที่แล้ว <laughs> ฝนยังไม่ตก มาวันนี้ฝนตกนักท่องเที่ยวก็เยอะเนอะ
ใช่ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กางเต็นท์อะไรกันมา เพราะว่าผมสังเกตว่าพอขับรถอยู่ตรงแถวแถวด้านนอกอะถนนใหญ่อะก็ยังอากาศยังไม่อย่างนี้นะ
ครับ
พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บนี่โหบรรยากาศเย็น ละอองฝน ชุ่มฉ่ำมาก
ครับ ถ้าจะให้เที่ยวหน้าหนาวแบบสวยๆผมว่าประมาณพฤศจิกาธันวากำลังสวยเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ ตัดเงี้ยครับของ อ่า
อ๋อนอกจากจะทอดกฐินอะไรแล้วเขาจะมีกิจกรรมร้องเพลงเต้นรำอะไรของเขาด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็น
เป็นประเพณีครับ
เป็นประเพณีวัฒนธรรม
ใช่ครับ
ของเขา
นี่ก็คือที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนที่คือที่
ฮะ
เขาเรียกกันว่าลำกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ พอเสร็จพิธีถวายผ้ากฐินก็ถึงจะมีการแสดง
ใช่ครับ
เพื่อนๆให้ธรรมชาติยังงดงามอยู่ฮะมาช่วงนี้ ฝนตกก็แปลกนะผมมาทีไรก็ฝนตกทุกทีอ่ะแต่ก็ดีผมชอบบรรยากาศแบบนี้เขียวชอุ่มพุ่มสวัยต้นไม้สวยดีฮะ เลยอยากจะเปิดกล้องให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศสองข้างทาง ที่เรากำลังจะเข้าไปสู่วัดบ้านบ่อหวีครับ ละอองฝนเริ่มมาแล้ว
ใช่
ถามหาฝนฝนก็มา
<laughs>
บางคนบอกว่าอย่างเช่นครูตั๊กเนี่ยบอกไม่ชอบฝนเฉอะแฉะแต่ผมชอบขับรถตอนฝนตก เราจะไปทาง มาถึงทางสามแยกเนี่ยฮะเราจะไปทางแก่งส้มแมวนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวรอรถเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเลี้ยวขวานะ
ถึงแล้วครับวัดบ่อหวีนี่เลี้ยวขวานี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีกสักนิดหนึ่งครับ
เข้ามาเลยครับ วัดบ่อหวี แล้วเมื่อกี้พี่เป้บอกว่าอาจารย์ขับรถไปเลย <laughs> บอก มาไม่ถูกแน่เลย
ใช่ครับมันเข้า หลายซ้อนครับ
ฮะ ดีที่ คุณขวัญมารับอ๋อมันไปน้ำตกบ่อหวีด้วยเหรอฮะเราไปทางนี้ใช่ไหมฮะทางซ้าย
ใช่ครับใช่น้ำตกบุรีจะไปทางนี้แต่ว่าตอน
เราก็ไปทางนี้
ครับ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวตามมอเตอร์ไซค์คันนั้นไปครับ
ทางเข้าวัดบ่อหวีแต่น้ำตกจะตรงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับน้ำตกจะตรงไป
เราเข้าวัดแล้วครับไม่ไกลฮะไม่ไกลจากครัวช่อมะขามเท่าไหร่
แล้วก็ตรงไปเลย
<laughs> พี่ขวัญเรามาถึงเรามากับฝนจริงๆนะอย่างที่ผมบอก
ใช่ครับมากับฝนครับผม
จอดรถปุ๊บฝนตกปั๊บ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงนี้เขาทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เรามาช้าไปนิดนึงเขาถวายผ้า กฐินไปเรียบร้อยแล้วแต่เขาก็ยังมีเดี๋ยวมีการแสดงรื่นเริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่เนี่ยเขารับประทานข้าวกันอะไรกัน
ครับ
นี่แต่ว่าฝั่งนู้นฮะ น้องๆเขาก็แสดงกันอยู่บนเวทีผมไปใกล้ไม่ได้ครับเพื่อนๆเพราะว่า ฝนตก <laughs> ใช้วิธีซูมเอาแล้วกันเนาะ
ใช่ครับอันนี้ ใช่ อันนี้เป็นประเพณีพื้นบ้านประเพณีท้องถิ่นของชาวบ้านที่นี่ครับอันนี้ที่ว่าเขาเรียกกันว่าลำกะเหรี่ยงครับผม
นี่ อ๋อ อ๋อครับ ลำกะเหลี่ยงเนาะ
ใช่ครับจะมีกันเป็นรุ่นต่อรุ่นครับใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นรุ่นเด็ก
ใช่ครับผม
คุณขวัญบอกว่าเสียดายเรามาเช้าตอนเช้าเขาตอนที่เขาแห่กฐินใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เขามีแห่กฐินเขาก็จะมีสวยงามอยู่
ใช่ครับมีการรำมีการแห่มาตั้งแต่ด้านนอก
อ๋อ
ด้านหน้าหมู่บ้านเข้ามาในวัดครับผม
ครับ มาดูประเพณีวัฒนธรรม
ไม่ต้องรอหรอก สงสัยมันกินส้มตำเยอะมันไปขี้แตกอยู่
<laughs> รอรอ
ใช่ครับ
รอนักแสดงยังไม่ครบ
ครับ อันนี้เป็นประเพณีพื้นบ้านแล้วก็ท้องถิ่นของเขาเลยครับที่มีกันมารุ่นต่อรุ่นสืบทอดกันต่อไปครับ
อ๋อเนี่ยฮะ
เป็นลำกะเหรี่ยง ถ้าใครมาสวนผึ้งต้องได้เห็นต้องได้รู้จักครับผม
อื ม
ครับผม
อันนี้ภาษากะเหรี่ยงเนอะที่เขาฟังนี่
ใช่ครับใช่ครับผม อันนี้ก็เสียงที่เห็นเนี่ยคือไม่ใช่จากเทปเป็นเสียง
ร้องสด
ใช่ครับร้องสดครับ
ฟังออกไหมคุณขวัญฟังออกไหม
ฟังออกบ้างแต่ไม่ได้ทุกคำครับ
<laughs> อ๋อ
อันนี้เขาก็จะมีพวกกลองพวกฉิ่งพวกอะไรที่เขาเป็นนักดนตรีกันอยู่ฝั่งนี้ครับ
อ่าครับ อืม
ใช่แต่ว่าฝนเนี่ยครับ
แต่คนเยอะเนอะ
ใช่ครับ
คนเยอะคนเยอะมาก
ตอนนี้คนเริ่มลดลงแล้วครับเมื่อช่วงเช้าจะเยอะกว่านี้ครับผม
นี่ขนาดลดลงแล้วเนาะนี่มารวมกันอยู่ในโรงอาหารหรือว่าจะเรียกว่าศาลาการประเรียนก็ได้นะตรงนี้เนาะของวัด
ใช่ครับผม
คุณขวัญบอกว่าอันนี้เป็นวัดเดียวในชุมชน
บ้านบาหวีครับ
บ้านบ่อหวีซึ่งมีชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เวลาเขาทำกิจกรรมอะไรมาทำบุญอะไรก็จะมาวัดนี้
ใช่ครับก็เขาจะเป็นชุมชนเขาจะเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับแต่ว่าแถวนี้แถวสวนผึ้งเขาจะเรียกว่า ก็คือแบบเขาจะเรียกอย่างคือคนเผ่าภูเขาครับผม ครับ
ชนเผ่าภูเขา
ครับผม
อ๋อ เพราะว่าเห็นบางคนก็ยังใส่ชุด เหมือนชาวชุดอะไรนะชุดชนเผ่าอะเนาะ
ใช่ครับเป็นชุดชนเผ่าครับผม เป็น
มาทำบุญก็ใส่ชุดเป็นชนเผ่าอยู่ น้องๆนี่ก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โรงเรียนอะไรก็อยู่กันที่นี่เนาะ
ใช่ครับก็จะมีเป็นโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียน นักข่าวหญิงสองครับผม
ครับ
ครับบ้านบาหวีครับผม
นี่คุณขวัญก็เห็นบอกว่าทำก๋วยเตี๋ยวทำผัดไทยอะไรมาร่วมในงานเขาด้วย
ใช่ครับครับใช่ครับน่าจะหมดไปแล้วครับตอนนี้
น่าจะหมดไปแล้ว
ใช่ครับผม
เสียดาย ลองเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้กันสักนิดนึงนะเพื่อนๆ ไปดูไหมไปดูก๋วยเตี๋ยวคุณขวัญว่า
ได้ได้เลยครับ ได้ น่าจะหมดไปแล้วนะครับ
จะหมดแล้ว อันนี้เขาทำ ก็เป็นขนมคงจะเหมามาเนาะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ คนเยอะแยะมากเลยครับ นี่ขนมจีนเรามาช้าไป อาหารหมดแล้ว
ใช่
<laughs> อันนี้
หมดไปแล้วครับ
ส้มตำไปที่ไหนก็มีทั่วโลก <laughs> ส้มตำนะนี่เขาก็ยังมีอยู่ยัง
ใช่ครับ
ไอติมสงสัยหมดแล้วล่ะปิดฝาไปเรียบร้อยแล้ว
น่าจะหมดไปแล้วครับ
นี่ฮะ ก็เป็นวัดทางพุทธศาสนาฮะก็มีองค์พระพุทธรูป ในร้านคุณขวัญอยู่ไหนเนี่ย
โหหมดไปแล้วครับที่ยืนตรงส้มตำเมื่อกี้นี่เลยครับ
อ๋อเมื่อกี้นี้เหรอ
ใช่ครับ
หมดเรียบร้อยไปแล้วของอร่อยนี่ไข่เจียวก็หมดละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ลอดช่อง อันนี้เป็นประเพณีใส่ถุงนะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นคน พี่ๆในหมู่บ้านเองครับใช่ครับ
พี่ๆในหมู่บ้านนี่ทำกันมาเลี้ยง
ใช่ครับ
มาเลี้ยงกัน น่าทานมากนี่
บางคนเขาก็อยากกลับไปกินที่บ้านอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อเป็นประเพณีอยู่แล้วครับ
ใช่
ของผมเวลาไปอีสานนี่เอาถุงก๊อบแก๊บแขวนไว้ตามต้นไม้ทางออก <laughs> ตักแล้วแขวนไว้ นี่มาดูกันครับ นี่ครับบรรยากาศ เด็กๆ <laughs> เสียดายนะเรามาช้าไปหน่อยนะ
ใช่ครับมาช้าไปนิดนึงครับ
เรามาช้าไปหน่อย เดี๋ยวฝนขาดเม็ดแล้วล่ะพี่ขวัญพาผมเดินดูบรรยากาศในวัดดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลยครับ
ครับนี่อันนี้ยังไม่หมดเฟรนช์ฟรายยังมีบริการอยู่ฮะ เฟรนช์ฟรายทอดเฟรนช์ฟราย <laughs> หอมเลย ฝนน่าจะขาดเม็ดไปแล้วเนาะนี่ฮะ
ใช่ครับ
คนเยอะมาก อันนี้อะไรเอ่ยยกมาเป็นหม้อๆนี่
<laughs>
แปลว่ายั
ใช่ครับ
งมีอาหาร
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของ ทหารพรานครับผมที่รักษา
อ๋อทหารพรานเขาก็มาช่วยเราด้วย
ใช่ครับผมที่รักษาและดูแลหมู่บ้านนี้
อันนี้ก็คงจะเป็นรถแห่สิใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นรถของวัดเองครับ
เป็นรถแห่ การแสดงเมื่อกี้นี้จบไปแล้วสงสัยหมด
ใช่ครับเดี๋ยวก็จะใช่หมดชุด
ชุด เดี๋ยวมีอีกไหมมีอีกไหม
เดี๋ยวมีอีกครับผม
เดี๋ยวมีอีกเนาะ
ครับ
นี่ฮะ ผมมายืนตรงลานตรงกลางนี่จะหมุนให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของวัดบ่อหวีนะวัดบ้านบ่อหวีเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศของวัดบ้านบ่อหวีอ้าวชูสองนิ้วกันหน่อย นี่คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ของทางนี้
นะครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นประเพณีอย่างที่ผมบอกครับว่า
อ่าฮะ
ชาวไทยภูเขาครับผมก็คือเป็นชาวกะเหรี่ยงตามพื้นบ้านของสวนผึ้งเราเอง
ครับ อ่านี่ฮะ
ที่ว่าเขาจัดกิจกรรมแล้วก็คือ
ครับ
จะมีเวลามีงานอะไรเงี้ยก็จะมีการแสดงของ ชาวกะเหรี่ยงหรือว่าชาวไทยภูเขาของเรานะครับถ้ามาสวนผึ้งต้องบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ครับเป็นประเพณีหลักๆของสวนผึ้งเลยครับ
ฮะ อ่า อ่า อ่า
ครับถ้ามาแล้วไม่ได้ดูลำกะเหรี่ยงนะครับมาไม่ถึงสวนผึ้งแน่นอนครับผม
ได้ครับเดี๋ยวมาดูอีกเดี๋ยวรอเขาเตรียมการแสดงก่อน
ครับ
เราเข้ามาดู ตรงพิธีถวาย ผ้ากฐินนะฮะ คนเยอะมากเลยนี่ครับ ก็พาเข้ามาตรงจุดที่เป็นพิธีการ เป็นพิธีกรรมถวาย ผ้าพระกฐินนะฮะก็ได้เห็นศรัทธาของ ชาว หมู่บ้านบ้านบอหวี
ใช่ครับ
ถวายผ้าพระกฐินกัน อนุโมทนา เดี๋ยวผมจะหาจังหวะร่วมทำบุญด้วยฮะ ถ่ายภาพนักแสดงแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มาดูชุดชนเผ่า เด็กๆเขาเหมือนกับ เป็นชุดสีขาวๆนั่น
ใช่ครับ
ก็คือชุดแบบเด็กๆใช่ไหมฮะประเพณีเด็กๆเขาจะใส่สีอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าชุดชาวไทยภูเขา
ครับ
เรานะครับอาจะมีหลายสีบางทีอาจจะเป็นสีขาวสีแดงสีน้ำเงินหลากหลายสีครับผม
ครับ ฮะ ฮะมีความหมายไหมฮะ
อืม
เด็กก็สีขาวอย่างนี้ป่ะ
ใช่ความหมายมีนะครับแต่คือตัวต้องถามตัวห
เนาะ อ๋อคัรับครับ
วหน้าครับผมคนจัดคนอะไรเงี้ยครับ
เออ
ครับ
แต่ผมว่าน่าจะมีความหมายแหละว่าถ้าเป็นเด็กยังใส่สีขาวอยู่อะไรทำนองนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อยเนาะ อิ่มบุญอิ่มท้องกันครับวันนี้ โรงอาหารหรือเรียกว่าโรงทานก็ได้เนาะอาหารแจกฟรีทำเลี้ยง คนที่มาร่วมงานครับ มาดูการแสดงสวยๆอีกสักชุดนะครับเพื่อนๆหลังจากเสร็จพิธีถวาย ผ้ากฐิน
ชุดแรกนะครับที่เราจะปล่อยออกไปเป็นการ นะครับรำตรงนะครับของลูกๆและหลาน พี่น้องเชื้อ สายกะเหรี่ยงชาวบ่อวีพวกเรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางรำของเราหน่อยครับ
พี่ขวัญแปลออกไหม แปลไม่ออก
พี่ขวัญแปลออกไหม แปลไม่ออก
คิดว่า FC ช่องโดโด้พาเที่ยวคงหาดูยากนะครับ เพราะไม่ได้มีเผยแพร่ทั่วไปนะพี่ขวัญเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ถ้ามาถึงสวนผึ้งนะครับ
ครับ
ต้องได้ดูการรำของชาวกะเหรี่ยงเรานะครับ คือการรำของชาวไทยภูเขาเรานะครับ
ครับ
ไม่งั้นแสดงว่ามาไม่ถึงสวนผึ้งจริงนะครับ
อืม นี่ก็ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพอะเนาะก็เป็นชาวบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านของเรา
ที่ มามีกิจกรรมร่วมกันมีกิจกรรมในการมาฝึกซ้อม
ใช่ครับ
อ่า
แต่เป็นประเพณีเป็นการรำที่หาดูได้ยากนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
เก็บภาพบรรยากาศครับฝนก็ยังคงโปรยปลายอยู่ครับเพื่อนๆครับ ตก
เด็กๆตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆเตรียมตัวทะเลเลย
<laughs>
สมกับพี่ๆเลย
เขายังมีการแสดงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับยังมีไปเรื่อย
แล้วก็ที่ศาลาก็ยังมีอาหาร ที่ ใน ทำถวายพระอะเนาะตอนนี้หลวงพ่อก็ฉันเพลกันอยู่แต่ว่า
ใช่ครับ
กิจกรรมวันนี้ก็คงจะ สิ้นสุดหลังจากถวายผ้าพระกฐินกันเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็เดิน เรากลับจากที่นี่มาได้ดูบรรยากาศได้ดูประเพณีวัฒนธรรม อันดีงามของชาวกะเหรี่ยงครับที่วัด
บ้านบอวีครับผม
บ้านบ่อวีนะครับ
ใช่ครับ
ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ขวัญนะขอบคุณพี่ขวัญมากครับที่
ครับผมครับ
พา มาได้เห็นบรรยากาศแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังมีวัฒนธรรมอันดีงามยังมีสิ่งสวยงามอีกเยอะ
ใช่ครับผม
วันหน้าวันหลังผมแวะมา หาพี่เป้มาหาพี่ขวัญเนาะ
ใช่ครับ ได้ครับผมก็อย่างประเพณีของชาวกะเหรี่ยงหรือว่า
<laughs> ครับ
ชาวไทยภูเขาของสวนผึ้งเรานะครับ
ครับ ฮะ
ยังมีประเพณีให้เห็นอีกหลายๆอย่างก็ต้องถ้าอยากรู้ต้องติดตามดูและก็ติดตามชมนะครับช่องโดโด้
ครับ ใช่ โดโด้พาเที่ยวครับนี่ได้
พาเที่ยว นะครับผม
FC เพิ่ม
อ่า
แล้วก็ เดี๋ยวผมคุยกับพี่เป้ว่า แล้วก็พี่เป้คงบอกพี่ขวัญนะครับผมสนใจว่าทำของชาวกะเหรี่ยง
ครับ
อาจจะอยากจะขอเข้าไปดูกับข้าวกับปลาเพราะว่าช่องผมเป็นช่องลุยครัวพาทัวร์กินเที่ยวไง
ได้ครับผม
สนใจเรื่องอาหารแปลกๆบางทีอยากจะขอให้พี่ขวัญพารู้สึกว่าพี่ขวัญนี่สนิทชิดเชื้อกับทาง
ครับผม
ชาวกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
กับข้าวอาหาร ของชาวกะเหรี่ยงเขามีอะไรยังไงเดี๋ยววันหลังเพื่อนๆติดตามนะครับพี่ขวัญจะพาไปดูเขาทำกับข้าว
ก็ ได้ครับ ใช่ครับเราจะได้รู้วิถีชีวิตการอยู่ปัจจุบันว่าเขาอยู่กันยังไงกิน
เออ ใช่ ใช่
มาไปมาอะไรกันยังไงนะครับผมแล้วเขา
ฮะฮะ
อ่าวันวันหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้างอะไรบ้างนะครับ
บ้านช่องเขาเป็นยังไงครัวเขาเป็นยังไง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
กับข้าวกับปลาเขามีอะไรยังไงเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเขามีอะไรชาวกะเหรี่ยงนะครับ
เดี๋ยววันหลัง
ชาวไทยภูเขามีอะไรให้เราน่าติดตาม
ครับ ใช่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 
มากนะครับผม ครับเราต้องเรียนรู้ชีวิตเขาลองดูนะครับ
คือรู้สึกว่านอกกะเหรี่ยงก็ทางเหนือก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่
เหมือนกันไหม
จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็นคนละเผ่าหรือว่าการใช้
แต่ อ่า
ชีวิตและวัฒนธรรมก็จะต่างกันเป็นใช่ครับภาษาอาจจะแตกต่างกันไปบ้างครับผม
อาจจะต่างกัน ใช่ แต่บางทีเขาก็เรียกกะเหรี่ยงเรียกอะไรชุดก็เหมือนดูเหมือนคล้ายๆกัน
ใช่ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกับทางแถบสวนผึ้งเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็อยู่ชายแดนเหมือนกัน
ใช่อยู่ชายแดนเลยครับผม
เพื่อนๆครับงั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝาก
ครับ
กดติดตามกด Subscribe ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับยังมีอะไรดีๆที่จะตามหากันอีกเยอะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณคร
คัรับ
บขอบพระคุณพี่ขวัญขอบพระคุณน้อง
ครับ
โบ๊ทด้วยครับนี่ผมมาหยุดยืนตรงนี้ นี่ พี่ขวัญนี่ผมมาหยุดปิดคลิปอยู่ตรงนี้มองเข้าไปเนี่ย เนาะเป็นลักษณะบ้านแบบ สบายๆเนาะบ้านเก่าๆอย่างนี้เรียกว่า
ใช่ครับ
วัฒนธรรมเก่าๆของทางกะเหรี่ยงไหม
ก็ถ้าเป็น มันจะมีหลายอย่างถ้าเป็นวัฒนธรรมเก่าๆที่ว่าบ้านที่เป็นเก่าๆเลยก็คือส่วนมากจะทำจากหลังคาจากหรือหลังคาหญ้าคา
อืม
พื้นบ้านเป็นฝ้าเป็นฟากที่ว่าใช้ไม้ไผ่มาสับสับสับแล้วก็ใช้ปูข้างๆก็จะเป็นเหมือนกันครับ
พี่ขวัญคนท้องถิ่นเดี๋ยววันหลังพา
ใช่ได้ครับเดี๋ยว
ไปได้เนาะ
ถ้าอยากจะดูอยากจะ ว่าประเพณีของชาวกะเหรี่ยงหรือชาวไทยภูเขาเราใช้ชีวิตแบบไหนนะครับติดตามช่อง
โดโดพาเที่ยว
โดโด้พาเที่ยวได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเที่ยวชมชีวิตของชาวกะเหรี่ยงนะครับผม
ครับ ครับ
ครับ
นี่ ได้ FC ด้วยและได้ผู้ดำเนินรายการได้พระเอกของช่องคนใหม่พี่ขวัญครับ
ครับ
เปิดเผยโฉมหน้าหน่อย <laughs> ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วนี่ครับหล่อมากครับหล่อมากครับน้องโบ๊ท
ครับ ครับ
น้องโบ๊ทนี่ครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเปิดเผยโฉมหน้าหน่อย นี่ฮะนี่น้องโบ๊ทนี่เป็นชาวชนเผ่าไหม
ไม่ครับน้องโบ๊ทจะเป็นคนราชบุรีแต่ว่า
เป็นคนราชบุรี
ทำงานแล้วก็ก็คือมาอยู่กับผมเป็นน้อง
ครับครับ
ครับผม
ตัวพี่ขวัญเองก็มีกิจการทำเห็ดทำอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ทำเห็ดฟางอยู่ครับผม
เดี๋ยววันหลังขอความรู้นะครับครับ
ได้ครับครับจะได้แบ่งกันได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับ